ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ร้านไดโซนะคะ สาขาเชียงรายค่ะ ไดโซเชียงรายค่ะ วันนี้จะมาเลือกดูของกันนะคะ มีเยอะเลยนะ มันคล้ายๆกับสินค้าราคาถูกบ้านเรา แต่ของเขาคุณภาพดีกว่าเยอะ วันนี้จะมาหาซื้อแบบหญ้าปลอมนะคะ หญ้าปลอม ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แต่มีทุกสิ่งอย่างนะไดโซนะตื่นเต้นมาก มีโดเรมอนด้วย เห็นไหมลูกบอลโดเรมอน อืม มาดูกันค่ะว่ามีหรือเปล่า เราจะมาหาซื้อหญ้าปลอมกันนะคะ
ไม่รู้เรื่อง
อืม อันนี้อย่างอะ อันนี้คืออะไรเอ่ย สินค้าผ้าสักสักหลาดสีเขียว
โอ้น่ารัก ใส่ปากกาใส่อะไรก็ได้ สำหรับพี่เก๋นะ
ผ้าสักหลาดนี่คืออย่าง
ปันสลายไม่เป็นไรพี่เก๋พี่เก๋
เอาปูได้อยู่มันนะ
อืมไม่โผล่มันก็
สีสี สีเขียวเนี่ยมันจะขึ้นหน่อย
อืม
ผ้าสักหลาด หกสิบบาท ถูกมากๆเลย เอาสีอะไรดี สีเขียวกับสีแดงดีกว่า ไม่มีหญ้า มีแต่ผ้าสักหลาด อืม เดี๋ยวจะให้ดูของนะคะ อืม เป็นกล่อง มีเยอะมากเลยนะของอะ ใครอยากได้อะไร แต่ว่าไดโซนะคะ มีร้อยสาขา แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีทุกจังหวัดหรือเปล่านะ เอ่ย นี่ไง นี่ไง เอาแบบเนี้ย
อืม
เอาไปเลี้ยงกันนั่นแหละ เอาสีเนี่ย
มันมีหลายอย่างกะ อย่างเดียวกันนะ
โอ้ เอาสี่อันบ่ เนาะ
อืม
เนี่ย สวยดีอะมาขึ้นกล้องขนาดเลยเนี่ย สีอะ เอาสี่อัน สี่อันละหกสิบหรือเปล่า น่าจะหกสิบ
หกสิบบาท
เจ้า เอานี่ไปตกแต่งตัวอะสวยดี วางข้างๆอะ <laughs> เวลาเอารองเท้าวางอะ ใช่ไหมแม่ลองคนนี่ไง
อืม
ขึ้นกล้องขนาด เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บไว้ ได้แล้ว ได้หญ้าปลอมแล้ว มันไม่เหมือนหญ้าหรอก
อะไร
ฮะ
อันนี้ก็ได้นะ
วิเอานี่ตัวแม่ มันเป็นใบเอาไว้เลี้ยง นี่หกสิบเหมือนกันก่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนจะหกสิบอะ
นี่ไปตัดของเองไปตัดนั่น
อืม หญ้าเหรอ
อืมมันจะเห็น
ตัดกิ่งนี่เหรอ อันนี้ก็เป็นอันนี้ทำสวนหมดเลยเนี่ย
เขาได้อัน เขาได้อันใหญ่ๆหูวีเนี่ยที่ปนนั่นของของน้องอะไร
ตัดหญ้าตัดกิ่งอ่ะ
ตัดอันนั้นนั่นแหละมันอย่างชามอย่างนะคอยอย่างนะที่น้องเอามาปลูกนั่นนะ
อ๋อ
ใหญ่ๆนั่นแหละมีเนาะ
มันมีต้องไปซื้อร้านอะไรอย่างเหรอ
แล้วลุงวีของพวกนี้
เออเออ ได้ของที่ต้องการแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรนะ น่ารักดี <laughs> อ่านหน่อย มันคืออุปกรณ์จับ เวลาต้มไข่ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำไข่ดาวนะคะ รูปหัวใจ เยอะแยะมากมายมหาศาล โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ ใครที่ สาขาไหนที่มีนะ มีไดโซนะคะ หาซื้อได้นะคะ ของเขาถูกมากๆ ตอนนี้ เก็บก่อน วันนี้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้านะ